คืองี้เรื่องมอบสัญชาติให้คนชาติพันธุ์ในประเทศไทยครับจากที่คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาบอกว่าทางครม.เห็นชอบที่สมช.เปลี่ยนหลักเกณฑ์เพื่อลดขั้นตอนการมอบสัญชาติเนี่ยต้องอธิบายกันชัดๆก่อนนะครับว่าการเปลี่ยนเนี้ยจะมอบสัญชาติให้กับชนกลุ่มน้อยแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์สิบเก้ากลุ่มที่อพยพมาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่อดีตนะครับแล้วก็ไม่สามารถเดินทางกลับประเทศต้นทางได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีนโยบายนี้มาตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วแต่ก็ยังคงมีกลุ่มคนที่ยังไม่ได้สัญชาติอีกประมาณ สี่แสนแปดหมื่น คนครับโดยจะให้กลุ่มแรกเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มของชาติพันธุ์ทั้ง สิบเก้า กลุ่มที่อพยพเข้ามาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ทางราชการได้ทำทะเบียนไว้หมดแล้วครับให้ได้ใบสำคัญถิ่นที่อยู่ถาวรรวดเร็วขึ้นจำนวนประมาณ สามแสนห้าหมื่น คนคนกลุ่มที่ยังไม่ได้รับสัญชาติไทยแต่สามารถเข้าสู่กระบวนการแปลงสัญชาติในภายหลังเนี่ยตามเงื่อนไขที่กำหนดครับเช่นคนที่ถือครองใบถิ่นที่อยู่มาแล้วห้าปีมีเงินเดือนตามที่กำหนดไม่มีภัยความมั่นคงเป็นต้นเนาะและกลุ่มที่สองครับเป็นกลุ่มของบุตรชนกลุ่มน้อยแล้วก็บุตรของชาติพันธุ์ที่เกิดในประเทศไทยให้ได้รับสัญชาติไทยรวดเร็วขึ้นจากเดิมเนี่ยใช้เวลาเกือบเกือบปีครับตอนนี้จะลดลงมาเหลือแค่ห้าวันก็มีประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนที่เกิดในประเทศไทยแล้วก็ยังไม่ได้รับสัญชาตินะครับหลักเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยต้องใช้ภาษาไทยไม่มีจุดเกาะเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศต้นกำเนิดที่จากมานะครับนับว่าเป็นคนไร้รัฐไร้สัญชาติโดยสิ้นเชิงทั้งนี้นะครับหากพบว่ามีการสวมสิทธิ์หรือไม่เป็นไปตามเงื่อนไขเนี่ยสามารถเพิกถอนการอนุญาตทั้งใบถิ่นที่อยู่แล้วก็สัญชาติได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะครับเพราะว่าเมื่อแปลงสัญชาติแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ทางการเมืองเท่ากับคนไทยพูดง่ายๆก็คือไม่สามารถเลือกตั้งได้นั่นเองครับแล้วก็ไม่ใช่กลุ่มของแรงงานจากต่างประเทศที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนาะคนละกลุ่มกันครับตรงนี้เนี่ยมีใครยังไม่เข้าใจตรงไหนเม้นมาพูดคุยกันได้ครับเดี๋ยวจะได้ไปหาข้อมูลมาอธิบายเพิ่มเติมให้เข้าใจกันได้ครับ